สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหล่อนมาต้มหน่อไม้นะคะ ต้มหน่อไม้จะมาแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มาจากสกลนะคะ คุณยายฝากมาให้ ส่งมานะคะ <coughs> ครั้งที่สาม ครั้งที่สามปีนี้นะ ครั้งที่สามแล้วล่ะ แกงเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ หน่อไม้สดนะคะ ใครอยากกินก็มากินได้เลยนะจ๊ะ ต้มกำลังจืดแล้วล่ะ ตอนปอกเปลือกเนาะ ยายหล่อนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มาถ่ายตอนนี้เนาะ ตอนต้มแล้วก็จะวิธีการปรุงนะคะ นี่ค่ะ กำลังตำข้าวกระเบือนะ นี่ตำข้าวกระเบือค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ใบยะนางนะคะ เดี๋ยวจะขยี้ใบยะนางนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่นะคะ ใส่เห็ด ได้เห็ดสดนะคะ อันนี้คือดอกบานมันเนาะ มาละมันล้างมันก็เปื่อยออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเก็บออกมาใหม่ๆเนาะ ดอกสดมันนะคะ แล้วก็มีเห็ดนาไคด้วย เห็ดตะไคร้ เห็ดนาไคดอกหนึ่งนะ มันจะหอม ขามันนะคะ ขาเห็ดนะ ขาเห็ดเนี่ย เห็ดไค ทำเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแกงนะคะ นี่นะคะ ใส่ผักนี่นะ ใส่ผักใบแมงลักนะ แล้วก็ชะอม แล้วก็ผักสะแงะนะคะ ขาดไม่ได้นะ ผักสะแงะหน้านี้มันก็เรียวขึ้นแล้วนะคะ ผักสะแงะ ผักสะแงะจะหอมนะ คล้ายๆ <coughs> โทษค่ะ คล้ายๆใบผักชีนะคะ <coughs> ผักสะแงะเนาะ <coughs> จะเป็น นี่ค่ะ จะเป็นเหมือนผักชีเนาะ เหมือนผักชีไทยนะคะ แต่ไม่ใช่นะ แต่นี่คือผักสะแงะนะคะ <coughs> โอ้ย ได้กลิ่นพริกค่ะ ขอโทษด้วยเด้อ ที่ไอ <coughs> นี่นะคะ <coughs> จืดแล้ว จะรินน้ำแล้วค่ะ รินน้ำแล้วก็แกงแล้วค่ะ มา <coughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการปรุงนะคะ นี่นะคะ น้ำยะนางนะคะ คั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกรองเอานะ เดี๋ยวตองเอา กรองใส่นั่นน่ะเนาะ ใส่กระชอนเนาะ ยายหล่อนกำลังปรุงนะคะ พอดี กินกันหลายคนเนาะ กลัวไม่อิ่มใส่เห็ดสดนั่นแหละเห็ดสดนั้นด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเห็ด ตัวที่คุณยาย ออกให้นะคะ ที่ต้มให้เนาะนี่ก็เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนเห็ดดินปนกัน แล้วก็อันนี้ก็เห็ดโคนเหมือนกันค่ะ เห็ดตาบปวก เห็ดตาบปวกนะคะเนี่ยดอกเล็กดอกใหญ่ปนกันนะคะเนี่ยสุกแล้วนะตัวนี้ก็มีไข่เห็ดละโงกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราดู ไอ้ยายหล่อนจะเอาข้าวเบือใส่นะคะ อันนี้ใส่ ไอ้น้ำยะนางแล้วค่ะ ยายหล่อนใส่น้ำยะนางแล้วนะนี่ค่ะน้ำยะนางนะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ <coughs> ทั้งไอทั้งจาม ยายหล่อนใส่ข้าวกระเบือลงไปแล้วนะ ที่ตำกับใส่พริกสดนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ โอ้โห นะคะ ดูนะคะ <coughs> นี่ค่ะไข่ <coughs> เอาอีกแล้วโอ้ยขอโทษ ขอโทษขออภัยนะคะ <coughs> กำลังร้อนนะคะ เดี๋ยวใส่ปลาร้า ยายหล่อนแกงใส่ปลาร้านะคะ มันเต็มหม้อยายหล่อนตักออกเวลาให้มันอันนั่นก่อนนะให้มันขย้อนขย้อนลงก่อนนะค่อยเติมนี่ค่ะ <coughs> นี่ค่ะ มันเยอะ แต่นี่คือหน่อไม้บงหวานนะ เนี่ยยายก็เอามาให้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยว ยายหล่อนเอามาแกงใส่ด้วยนะคะ หน่อไม้บงหวานเราไม่ต้องต้มนะคะ หน่อไม้บงหวานไม่ต้องต้มค่ะมาแกง เดี๋ยวเราจะปรุงปลาร้าใส่ปลาร้า <coughs> ใส่ปลาร้าใส่ชูรส ใส่น้ำปลานะคะ <coughs> บางคนก็ใส่กะปิใส่กะปิอีกนิดนึงนะคะ แต่ยายหลอนไม่ใส่นะคะ เอาใส่ปลาร้าแทนนะคะ ยายหลอนจะใส่ปลาร้าแล้วนะคะ ปลาร้านัวๆนะคะ <coughs> นี่ค่ะ ยายหลอนจะใส่แล้ว หล่อนใส่ปลาร้าแล้วนะคะ ปลาร้าลงไป จะได้นัวๆ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ มันเต็มเมื่อกี้เนี่ย ยายหล่อนแบ่งออก <coughs> ที่ให้มันยุบๆ เนาะ ให้มันยุบๆ ลง แล้วก็ค่อยเอาใส่นะคะ นี่นะคะ <coughs> ต่อไปก็จะใส่ชูรส น้ำปลาด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ น้ำปลา <coughs> ตอนนี้ปิดฝาหม้ออยู่นะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ ว่ามันจืดหรือมันเค็มนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่ผักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามยายหล่อนด้วยเด้อ ยายหล่อนขอบคุณมากๆ นะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ยายหล่อนใส่ผักแล้วนะคะ อร่อยแล้ว <coughs> มา มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามยายหล่อนด้วยนะคะ ยายหล่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ